สวัสดีครับสิบบัญญัติจัดให้มื้อนี้ก็ได้มาถ่ายทำคลิป ในการปลูกมัน เฮ็ดจังใดจังสิได้สิบตันต่อไร่ครับผม เมียนอีหลีบ่ฮือว่าคุยครับผม <laughs> จากประสบการณ์ที่ ที่เฮ็ดมานะครับ ก็ถือว่า ได้นะครับผม ถือว่าจึงอยากมาถ่ายทอดให้เกษตรกร ในการเพิ่มผลผลิต ต่อไร่ต่อตันครับผม เพื่อว่าปกติ คนปลูกมันทั่วไปก็ที่อาจจะหวังอยู่ สามสี่ตันต่อไร่ครับผม คือคือกันแล้วแต่ จะแล้วแต่จะได้นะครับผม คือคือลักษณะเนี่ยคือบ่ได้เน้นปานใดที่เกษตรกร ทั่วไปเฮ็ดตามสังเกตเบิ่ง บัดนี้ ทางช่อง จึงได้ขอถ่ายทอด วิธีการและกะ และประสบการณ์ที่เฮ็ดมาอยากนำเสนอ เพราะว่า ก็เคยได้รับคัดเลือกเป็น ปราชญ์แห่งมันสำปะหลังในจังหวัดภาคอีสาน ก็เคยได้ไป ออกงาน ถือว่าไป <coughs> ไปถ่ายทอดเทคโนโลยี ในนามจังหวัดมหาสารคาม ถึง ในจังหวัด นครราชสีนครราชสีมาครับผม ในช่วงนั้นกับอยู่ประมาณพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าประมาณนั้นแหละครับผม ก็ มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลก็เลยบ่ได้เฮ็ดงานต่อเนื่อง มาเมื่อนี้ก็เลยว่า อยาก มาเฮามีช่อง YouTube แล้ว ก็เลยอยากมาถ่ายทอดว่า ให้เพิ่มผลผลิตแก่เกษตรกร ในการปลูกมันปลูกจังใด เฮ็ดจังใดวิธีการจากเริ่มต้น ถึงกระบวนการถอนครับผม ช่วง แต่ว่าเมื่อนี้ อาจจะบ่ได้เตรียมพร้อมในในการที่ว่า ในตอน ตัดตัดถอนพันธุ์จังใดหรือว่า มื้อนี้ก็ได้มาถ่ายทำอยู่คลิปถ่ายทำคลิปอยู่แปลงของเพิ่นครับผมก็เลย ก็เลยว่าเป็นงานด่วนจักหน่อย ก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ด เพราะว่าตอนนี้ ฝนกำลังตกคนกำลังเริ่มทยอยในการปลูกมันเพื่อบ่เป็นการล่าช้า การ ถอนพันธุ์กะก็คงเสียบ่เว้าถึง แต่ว่า ก็จะมีการ แซ่ แซ่ปุ๋ยแซ่หยังเนี่ยแซ่ถอนพันธุ์เนี่ย ก็ถือว่าสำคัญพอใส่ได้ครับผม ถ้ามันเฮามี เพียแป้ง มีเพียแป้งหมู่นี้ก็ต้องแซ่ให้ดีครับผม คือคือเชื้อมันติดมา เฮาก็ต้องใส่ยา คือคือต้องมีถังนะครับผมถังสองร้อยลิตรก็ได้ครับผมแล้วแต่สะดวก <coughs> แล้วก็ตัดท่อนพันธุ์การตัดท่อนพันธุ์ก็จะตัดลักษณะเอียงๆลักษณะนี้ครับผมที่เคยปลูกมา แล้วก็ขั้นตอนก็มีหลายคนหลายคนอาจจะตัดตรงกันแล้วแต่ครับผมแต่ที่นี่ในที่นี้ก็ตัดสี่ห้า การทอนแซ่ท่อนพันธุ์ก็สิมี ยาฆ่าเพลี้ย แล้วก็ อาจจะมี พวก สารดูดซึมที่ว่าใส่แอปซ่าก็ได้ครับผม <coughs> เพราะว่าใส่นิดเดียวแล้วก็ใส่ปุ๋ยพวกน้ำหมักก็ได้หรือว่าฮอร์โมน หรือว่า จะเป็นปุ๋ย ปุ๋ยลักษณะปุ๋ยเคมีจังทุ่งเศรษฐีจังซี่เอามาลงใส่ได้ครับผมเพื่อว่า ท่อนมันเฮาก็สิดูดดูดปุ๋ยหมู่นี้เข้าไปสะสมไว้ในนี่นะครับผม คันมี คันมีเพลี้ยแป้งนี่การแช่นี่อย่างต่ำบ่ให้ต่ำกว่า แปดนาทีครับผม เพราะว่าเปียแป้งเพื่อแป้งนี่ถือว่าสำคัญมาก ถ้าเฮาบ่ ฆ่าเชื้อแป้งจาก จากการแช่แช่แล้ว พอเติบโตมาแล้วก็ มันเฮาอาจจะมีปัญหาเพลี้ยแป้งก็สิตามมานำ แล้วก็ สิ สิบ่คุ้มค่านะครับผมแต่ว่าบางคนอาจจะบ่ บ่บ่ บ่บ่มีเพลี้ยแป้งก็อาจจะ ใส่ การการหมักการหยังไงใส่น้ำหมักใส่ปุ๋ยธรรมดาเลยก็ได้จังซี่ก็ได้ก็ถือว่าเวลาเฮา เฮาเอาคืนนี่ก็สิปลอดภัยเวลาเฮาไปจับเนี่ยแต่ว่า ข้อเตือนสำคัญถ้าเฮา แช่ด้วยแพ สารป้องกันเพลี้ยแป้งนี่เฮาต้อง มีด่างเขียวเข้าไปลงแล้วก็เอามันลงท่อนพันธุ์ลงหั่น ยามนั้นก็ยกขึ้นเพราะว่ามือเฮาสิบ่ได้ไปสัมผัส ถ้ามือเฮาไปสัมผัสในน้ำที่ว่ามี ยาฆ่าเชื้อแป้งเนี่ย <coughs> อันนั้นก็จะเป็นอันตรายต่อ ต่อผู้ผู้เฮ็ดทำงานนะผมต้องป้องกันให้ดีนะครับผมมีถุงมือควรมีถุงมือยางแล้วก็ให้ยาว อย่าประมาทครับผม <coughs> บัดนี้เฮาหลังจากเฮา เก็บใส่ถุงถุงปุ๋ยเรียบร้อยแล้วเฮาก็ปิด ปิดปากให้ดีครับผม จะเอาไว้ หนึ่งคืนสองคืนสามคืนก็ได้ครับผมถ้าไว้ถึงสามคืนเนี่ยสองคืนสามคืนเนี่ย มันก็สิรู้สึกว่าจะมีตาออกมาน้อยหนึ่งตบเปาะให้เป็นที่ว่าตำแหน่งเฮาเวลาเฮาไปเสียบนี่ก็สิสิง่ายต่อผู้เสียบครับผม แล้วก็บ่อีก บ่กี่มื้อก็ถือว่ามันเกิดขึ้นเลยนะ แล้วแต่ถนัดตรงแน่ เวลาเฮาเสียบนี่ก็ถือว่าสำคัญ ในหลักการที่ผมเป็นมาเนี่ย บางคนจ้างคนส่วนมากคนที่จ้างจ้าง จ้างคนทั่วไปนี่ว่าให้มาเสียบแล้วก็ บ่รู้ว่าเอาด้านใดขึ้นเอาด้านใดลง เสียบให้ได้แล้วเร็วที่สุดครับผมอันนี้ถือว่า ถ้า ถ้าเฮาบ่เน้นเนี่ยก็ถือว่า ผลผลตอบแทนคิดว่าก็จะบ่ดีบางคนก็ที่เอาตาลงเออ แต่ว่าขันเฮามาเน้นเนี่ยหนึ่ง เวลาเสียบให้เอาตาขึ้น แล้วก็ ตัวนี้ อย่าให้หงายครับผม ถ้าหงายเนี่ย ในลักษณะ เวลาออกรากออกหัวนี่ก็ก็สิออกแต่ส่วนนี้ครับผม ก็ออกจะอาจจะบ่หลายหัวครับผมสี่ห้าหกหัวหรือว่า นี่แหละครับผมแต่ที่ที่ประสบการณ์เทียดมาผมจะเอา เอานาด้านนี้ความลงครับผม <coughs> เพราะว่าเวลาออกรากเนี่ย มันก็จะจะออกเต็มตามนี้ครับผมยี่สิบสามสิบหัวก็มีครับผมเนี่ยเนี่ยการลักษณะเนี่ย <coughs> นี่แหละครับ เข้าเสียบเวลาเข้าเสียบเข้าก็เสียบนี่หลักการในการเสียบเสียบลงสี่สิบห้าครับผมเนี่ย เสียบลงสี่สิบห้าลักษณะเนี่ยแล้วก็ ก็ปิดช่วงนี้ อ่าความชื้น อาจจะบ่หลายเขาก็เสียบลงให้ถึงถึงถึงความชื้นในในพื้นดิน ในในด้านข้างในแต่ว่าถ้าฝนตกบ่อยๆเนี่ยคันความชื้นอยู่หน้าดิน เขาก็บ่อาจจะ จะจะเสียบลงลึก เสียบบนๆก็ได้ครับผมแต่ว่าคันดินฝนภายในมานี่บางคนเนี่ยเสียบเห็นเห็นรอยลักษณะนี้ครับผมในลักษณะนี้ คันฝนบ่ตกนี่คัน แสงแดดอย่างนี้ก็ช่วงนี้ก็สิเริ่มแห้งลงไปครับผม ลักษณะนี้ครับผม บางคน บางเจ้ากะ ว่าปลูกตรงเนี่ย ลักษณะตรงก็มีครับผมแต่ว่าคันตรงเนี่ยถ้าเฮาบ่มีรถไถผ่านเวลาถอนนี่ก็สิลำบากครับผมเพราะว่ารากมันสิออกรอบไปครับผม เวลาถอนนี่ก็สิถอนยากคันถ้าใส่แรงงานคนแต่ว่าคันเฮาบ่มีรถใส่แรงงานคนนี่ก็ให้จังซี่เวลาถอนนี่มันจะมีแรงโน้มเอียง ให้ถึงหัวหลายปานใดก็ถอนขึ้นครับผมเนี่ยอืม มันสิมีแรงโน้มเอียงขึ้นแล้วก็ถอนขึ้นได้ได้ง่ายๆครับผม นี่แหละครับวิธีการปลูกถือว่าสำคัญมาก ให้เอาด้นเอาด้านนี้ลง ในการเตรียมแปลงนะครับผมก่อน ก่อนเฮาจะยกนี่ครับผมเบิ่งสภาพนี่ครับผม ก่อนเฮาจะยกหรือการบำรุง บางบางทีเฮาปลูกมาซ้ำซากมาโดนๆแล้วก็ พื้นที่เฮาอาจจะบ่ได้ปรับปรุงเฮาก่อนก่อนสิยกไถ ไถนี่เฮาก็อาจจะมีโดโลไมต์หรือว่ามีฝุ่นขี้งัวขี้ควาย ขี้หมูขี้ไก่ก็ได้ครับผม ว่านไปแล้วก็ มาไถแล้วก็พรวนหรือว่ายกขึ้น ช่วงมันเฮาเกิดแล้วมันเฮาก็หรือว่า จะมีปุ๋ยเคมี สูตรยูเรีย หรือว่า สิบหกแปดแปดว่านบางๆก้อนก็ได้ครับผม เวลามันเฮาเกิด มันก็สามารถได้เกาะได้กินได้มันเฮาก็สิซาดใบงามใบ ใบงามใบต้นให้ให้ได้ดีนะครับผม ที่นี่วันนี้ช่วงต่อไปเนี่ยก็ ถ้าเขาเริ่มเขาหน้าฝนก็สิเริ่มมีหญ้าบางคนก็สิ อ่ามีควายมาเปิดไถเปิดออก วันนี้ก็พอเฮา พอเปิดได้ระยะหนึ่งก็สิเอาหญ้าให้เรียบร้อยแล้วก็ เฮาก็สิมีปุ๋ย ปุ๋ยหว่านตามตามร่องเฮาสิเปิดนะครับผม แล้วก็ใส่ใส่ควายปิดก็ได้ครับผมปิดให้มันเป็น ไถ ไถกบเขานะครับผมเขาเรียกไถกบเขานี่คือการใส่ปุ๋ยครั้งที่สอง คือระยะช่วงระยะสามเดือนครับผมช่วงช่วงเนี่ย ทีนี้ เฮากะเบิ่งไปมันเฮาเริ่มงามขึ้นแล้วได้เพราะว่าเฮาเฮ็ดสมบูรณ์แล้ว ถ้าเฮาอยากฉีด เฮาก็สามารถฉีดได้ครับผมก็สิเป็นผลดี ต่อในการฉีดเฮาอาจจะ ซื้อตามท้องตลาดก็ได้ หรือว่าเฮ็ดน้ำหมัก มาฉีดก็ได้ผม ถ้าเฮ็ดน้ำหมักนี่ก็อยากแนะนำว่า <coughs> ให้เป็นน้ำหมักปลาอาจจะดีครับผมน้ำหมักปลาแล้วเฮาก็ <coughs> มาผสมใส่ เอาน้ำใส่แล้วก็มี อาจจะมีใส่คำว่าแอปซ่านะครับผมใส่แอปซ่าสารแอปซ่าใส่นิดเดียวครับผมเพื่อเป็นสารจับใบเพราะว่าดีก็เฮาฉีดไปซื้อถ้าบ่ใส่สารตัวนี้ใบมันสิ ไหลลงเลยนะครับผม คือคือมันบ่ได้ไปจับปุ๋ยในในใบให้เฮาอย่างเต็มที่นะครับผม อันนี้คือว่าประโยชน์สูงสุดในการฉีดฉีดใบนะครับผม การฉีดใบนี่ มันจะเพื่อเท่าอาจจะเปิด เปิดตาได้รับได้รับกลิ่นทันทีนะครับในในช่วงเนี่ย <coughs> ฉีดกับช่วงเช้าแล้วก็ช่วงแลงหรือว่าถ้าแดดบ่มาบ่มีแดดบ่แห้งนี่เฮาก็ฉีดได้นั่งเว้นก็ได้ฉีดได้ครับผมแต่ว่าคันแดดจัดๆนี่บ่แนะนำให้ฉีด ให้ฉีดช่วงช่วงแดด แดดพอ พอเย็นๆนี่แหละครับผมมันมันมันสิจะจะดีต่อการฉีดนะครับผม วันนี้ <coughs> ถึงกระบวนการใส่ปุ๋ยครั้งที่ที่สามนะครับผม มันเฮาก็สิรู้สึกว่างามแล้วละเบิ่งแล้วโอ้มันคืองามแท้เฮาเฮาเบิ่งออกบ่เนี่ย แล้วช่วงนี้ถือว่าสำคัญมากครับผมบางคนก็อาจจะบอกว่า หลงความงามมันแล้วโอ้มันเฮางามแล้วบ่ต้องไปเฮ็ดหยังแล้วเออหญ้าก็บ่มีเออ หญ้าก็บ่มีแล้วก็รอแต่กู้ อันสำหรับความคิดผมนี่ถือว่าผิดครับผมยิ่งมันมันงามมันคุ้มใบคุ้มเนี่ย ยิ่งจำเป็นต้องเฮ็ด นี่ปุ๋ยตัวนี้คือปุ๋ยขั้นสุดท้ายแล้วครับผมเนี่ยถ้าบ่เฮ็ดนี่ผลผลิต จะบ่ได้ เวลาถอนออกมาจะรู้สึกว่าหัวหัวอ่อนๆหัวรู้สึกว่าหัวมีอยู่แต่ว่า หัวบ่ใหญ่หัวยาวๆอลอดไอแลดไปนะครับผมเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยแป้ง ไประเบิดหัวครับผม นี่แหละครับผมที่ที่สำคัญของการ เฮ็ด เฮ็ดมันให้ได้สิบตันต่อไร่นี่แหละครับผม สูตรสูตรมันนี่สูตร สูตรช่วงนี้ก็คือใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ครับผมคือโพแทสเซียมครับผม ยิ่งยิ่งใส่อีก เฮืองเท่าใดเฮืองได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นแล้วแต่ กำลังและก็เวลาเฮา ยังกี่ไร่ให้ได้ขั้นตอนนี้ให้ได้ครับผมบางคนดินสูงฝนตกดีหญ้าก็บ่มีนี่อาจจะหว่านไปเลยครับผม แต่ว่าที่เฮ็ดมาบางทีฝนฟ้ามันบ่แน่นอนหน้าดินอาจจะแห้งแต่ว่าข้างใต้สิซุ่ม ฝนฝนมาแล้วก็แดดมาแล้วก็หน้าดินมันจะแห้งเวลาเฮาหว่านไปเนี่ยปุ๋ยเฮาอาจจะระเหย แล้ว มันจะบ่ได้ใส่ประโยชน์อย่างเต็มที่ครับผม การที่ใส่เว้นช่วงนี้ จอกผู้หนึ่งจอกไปข้างหน้าผู้หนึ่งเอาปุ๋ยลงแล้วก็กบไปนี่แหละครับผม ปุ๋ยเฮาก็จะบ่ได้ระเหย ปุ๋ยเฮาก็จะได้ไปอยู่ตำแหน่งที่มีความชื้น แล้วก็ รากมันหัวมันนี่ก็สิได้กินตามตรงเวลาครับผม เพิ่นจังได้ว่า วางได้แล้วครับถูกที่ ถูกเวลาถูกอัตราประมาณนี้แหละครับผมกันบ่ว่าผิดนะ ก็ถือว่านี่แหละครับในการ เฮ็ดมันให้ได้ สิบตันต่อไร่ หรือว่าบ่ได้บ่ได้สิบตันก็ได้ให้ได้ใกล้เคียงหรือว่าอาจจะได้ หลายก็สิบตันขึ้นนะครับผมแล้วแต่ผู้นำไปต่อยอดต่อไปถือว่า ประสบการณ์มาเฮ็ดมาถือว่าบ่ผิดถ้าผู้นำไป ไปดัดแปลงหรือว่าเฮ็ดไปตามสูตรนี้แหละครับผม ก็ คลิปนี้ก็อยากให้เกษตรกร ถึงว่าราคาบ่ดี ก็ถือว่าเพิ่มผลผลิตให้ได้ต่อไร่ ต่อตัน แล้วก็ <coughs> เกษตรกรเฮาก็ก็คงจะอยู่ได้เพราะว่าก็สิมีกำไรตามมา ถือว่าคันราคายิ่งสูงขึ้นตกไร่หนึ่งบ่บ่น้อยบาทครับผมก็เคยเฮ็ดได้ช่วงนั้นสองไร่นี่เคยได้เงินได้ เจ็ดหมื่น แล้วครับก็เลยรู้สึกว่าโอ้ ถ้ามาปรับเปลี่ยน ก็รู้สึกว่า เฮ็ด มีเกิดการตื่นโตมาจากจุดนั้นมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ก็ขอขอบคุณทั้ง <coughs> ศูนย์วิจัยพันธุ์พืชศูนย์วิจัยพืชไร่จังหวัดมหาสารคามครับผมที่ได้เป็นตัวแทนคัดเลือก ณ ณวันเวลานั้นครับผมก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ถึงว่ามื้อนี้ก็สิบ่มีบทบาทกะ ก็ถือว่าขอใส่เวลานี้เวทีนี้หรือว่าช่อง YouTube ที่นี่เผยแพร่ให้เกษตรกร ผู้กำลังปลูกมันหรือว่าแล้วนี่การปลูกมันก็ถือว่าช่วงนี้ ต่างคนต่าง ใส่พื้นที่ ปลูกมันแหละครับผมเพราะว่าการ การปลูกอ้อยถือว่าราคาบ่ตอบโจทย์ ถือว่า ก็เป็นห่วงคือกันครับผมต่างคนต่างมา วันนี้พ่อ พ่อ มันล้นมันหลายเนี่ยราคาพ่อค้าก็เริ่มกดดัน เริ่ม แล้วแต่ที่ให้ราคานี่แหละครับผมก็อยากฝากรัฐบาลด้วยกันอยากให้มองเห็นศักยภาพของเกษตรกรให้อยู่ดีกินดีก็คือเข้ามาลงมา ลงมาเบิ่งอีหลีครับผมคันอยากให้เกษตรกรมีเงินมีทอง บ่ให้บ่อนว่าให้ล้านกดขี่ เกษตรกรเพราะว่าหนึ่งยิ่งหน้าฝนเนี่ย คันได้ถือ ฝนมาน้อยเดียวเนี่ยพุ่นลงไปเจ็ดสิบตังค์แปดสิบตังค์ บ่รัฐบาลบ่ฮู้เลยครับผมนี่ละเกษตรกร แพ้ บ่บ่มีเงินใส่หนี้เพราะเพราะแรงตรงนี้แหละครับผม ให้รัฐบาลมีความฉลาดถึงว่า ให้ให้มาเบิ่งดูแลเกษตรกรนี่เลยบ่จำเป็นต้องมีอิหยังมาซอยก็ได้ว่าแต่ให้ราคา ให้ราคาที่ว่าสมเหตุสมผล หน้าฝนก็บ่แม่นว่าที่อยากลงเอาเท่าใดก็ลงแบบว่ามันเอาแทบจะบ่หาว่าเฮาคันมีกินนิดเดียวก็ บ่อยากซื้อเฮาพยายามกดราคาเฮาจนจำยอมนี่แหละครับผม รัฐบาลนี่สำคัญครับผม ให้มาศึกษาเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็หวังเกษตรกรก็คงจะลืม ลืมตาอ้าปากได้ครับผมจากที่ว่า อย่าอย่าไปคิดว่าเฮ็ดเล่นตามธรรมชาติ เฮ็ดเล่นก็ได้ สองตันสามตันต่อไร่หญ้าก็บ่อยากไปเอาหญ้าก็ปล่อยถิ่มปล่อยหกมันเฮาก็ต้นบ่ดีสภาพ บ่ดีครับผมถ้าถ้าเฮาเฮ็ดนี่ก็ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามจนจบแล้วก็มีหยังก็ทักเข้าไปใต้คลิปยินดีตอบแล้วก็อยากให้ไปเบิ่งอันนี้แปลงนี้แปลงนั้นเด้อโอ้คือว่า ปุ๋ยแล้วนี่ผมเฮ็ดเฮ็ดปุ๋ยหมักที่ว่าผมเฮ็ดด้วยน้ำขี้ปลาทูถือว่าสุดยอดนะครับผมวิธีการเฮ็ดเนี่ยเวลาฉีดเนี่ย ฉีดเนี่ย ยอดนี่พุ่งออกไปเลยครับผมเนี่ยอ่าแต่ว่าคันงามหลายเฮาต้องการปุ๋ยเฮาเฮาต้องมีปุ๋ยเอาหัวให้ได้ครับผมอย่าลืมตรงเนี้ย กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ได้เด้อครับผม กดไลค์ กด กระดิ่งเพื่อจะได้รับชมในคลิปต่อไป ครับผมขอให้อยู่ดีมีสุข ให้ เกษตรกรรวยๆต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม